สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสูบบ่อนะครับ บ่อกุ้งบ่อนี้นะครับ ซึ่งบ่อกุ้งบ่อนี้เราได้ปล่อยกุ้งไปตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับ นับระยะเวลาได้ก็น่าประมาณ 5 เดือนกว่าๆแล้วครับ บ่อนี้ผมปล่อยไปประมาณ 300-400 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากุ้งที่เราปล่อยไว้ในบ่อแบบเนี้ยครับ บ่อดินแบบเนี้ยเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีพืชอย่างเงี้ย อยู่ในบ่อ โดยที่ผมไม่ได้ให้อาหารเม็ดเลยนะครับ ผมจะให้อาหารเม็ดในช่วงแรกๆนะครับ ก็คือช่วงประมาณ 1-2 เดือนแรกนะครับ หลังจากนั้นอาหารเม็ดของผมหมด ผมก็ไม่ได้ให้เลยครับ ผมก็จะ เอาสาหร่ายนะครับ มาโยนใส่ไว้ให้กุ้งผม แล้วก็ มี ข้าวสวยนะครับ ที่ผมกินไม่หมด ผมก็โยนใส่เข้าไปในบ่อนะครับ แล้วก็เป็นพวกเปลือกไข่นะครับ ที่ผมบี้แล้วผมก็โยนลงไปในบ่อให้กุ้งกินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า กุ้งที่ กินอาหารแบบนี้ แล้วอยู่ในสิ่งแวดล้อมของบ่อแบบนี้ เราจะได้กุ้ง เหลือรอด เยอะไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม สูบน้ำออกก่อนนะครับ ว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่า ผมจะได้กุ้ง เยอะแค่ไหน ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่คาดหวังนะครับ ว่าผมจะได้2โล3โล5โล10โล หรือได้กี่ตัว ก็คือ ให้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมเคยคาดหวังเอาไว้แล้วผมก็ผิดหวังนะครับ20โลผม ได้กุ้งไม่กี่ตัวเองนะครับ ซึ่งมีตอนนั้นมีปลาดุกนะครับ เข้ามา ส่วนบ่อนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีปลาดุกหรือเปล่านะครับ แต่ตามที่ผมดูผมก็ไม่เห็นนะครับปลาดุก แต่จะมีปลานิลและปลาตะเพียนนะครับ ที่อยู่ในบ่อนี้นะครับ มีนะครับ แล้วก็จะมีพวกกบนะครับ ที่ อยู่ในบ่อนี้ที่ผมเห็นนะครับ ซึ่งเป็นศัตรูของกุ้งนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ากุ้งของเราจะเหลือรอดปลอดภัยเยอะ แค่ไหนนะครับ แต่กุ้งของผมมันส่วนหนึ่งมันก็โตแล้วนะครับ โตแล้วก็น่าจะ เหลือรอด พอประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสูบน้ำกันเลยนะครับ เริ่มจาก ก่อนที่จะสูบน้ำเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเอา พวกผักตบพวกนี้ขึ้นจากบ่อให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็เอาขึ้นได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ค่อนข้างเหนื่อย นะครับ ผมก็ใช้ไม้นี่แหละครับ เขี่ยมาแล้วผมก็ ยกขึ้นยกขึ้นมาวางไว้ข้างขอบๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมสูบน้ำเสร็จนะครับ แล้วผมจับกุ้งจับปลาออกในบ่อนี้ให้หมดนะครับ แล้วผมก็จะปล่อยน้ำเข้ามา แล้วผมก็จะเอาพวกสาหร่าย แล้วก็พวกวัชพืชเนี่ยครับ อันเดิมเนี่ยครับ เอาลงไว้ในบ่อเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ส่วนกุ้งผมตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม ต้องรอกุ้งก่อนนะครับ ถ้ามันได้กุ้งชุดใหม่มาแล้วผมก็จะเอามาลงในบ่อนี้อีกนะครับ แต่ผมก็จะ เพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับ พวกวัชพืชสาหร่ายพวกนี้นะครับ เอาไว้ให้เป็นอาหารกุ้งนะครับ แต่ ผักตบชวาเนี่ยผมจะไม่เอาลงเยอะนะครับ ผมจะเอาลงไว้แค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันแผ่เยอะมากเลยครับ ผักตบชวา นะครับ โอเคครับ เหลืออีกก๊อกหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาพวกผักตบชวานี้ขึ้นให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะได้สูบน้ำไปใส่บ่อใหญ่กันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะได้จับกุ้งกันนะครับ ช่วยลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ ว่าเราจะได้กุ้ง เยอะไหมเมื่อกี้ตอนที่ผมเอาผักตบขึ้น ผมก็มองเห็นกุ้งอยู่นะครับ มีกุ้งติดขึ้นมาให้ผมเห็นด้วยนะครับ แสดงว่าบ่อนี้ มีกุ้งอยู่นะครับ <laughs> หวังว่าจะมี นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา อีกก๊อกนึงเอาผักตบออกให้หมดแล้วเราจะได้สูบน้ำกันครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็เอาผักตบขึ้น เกือบหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการสูบน้ำออกนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องสูบน้ำก่อนนะครับ แค่นี้ก็ เหนื่อยนะครับ นี่ครับ ผักตบของเราที่ เราเอามาปล่อยไว้มันก็จะ แผ่เยอะเลยนะครับ แผ่เต็มนี่เลย แต่ส่วนตอนเอาลงผมจะเอาลงไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวเรามาจับกุ้งกัน เดี๋ยวผมไปเตรียม เครื่องสูบน้ำก่อนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เริ่มสูบน้ำออกจากบ่อกันแล้วนะครับ นั่นนะครับ โดยใช้เครื่องสูบน้ำเบนซิน ขนาด2 นิ้วนะครับ ที่ผมซื้อมาไว้ใช้นะครับ เนี่ยครับ และนี่บ่อของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสูบออกให้มันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจับกุ้งกัน อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการสูบน้ำออก เดี๋ยวเรามาคอยจับกุ้งกันครับ นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ เราก็จะมองเห็น นี่นะครับ ระดับน้ำที่มันลดลงนะครับ นี่ครับ การที่เราใช้สูบตัวนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่อนี้ก็บ่อไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเป็นบ่อดินทรายนะครับ ซึ่งมันเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ขุดลึกมากนะครับ เนี่ยครับ ระดับน้ำของมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เมตรเดียวครับ1 เมตรนะครับ ซึ่ง ถ้าอยากจะให้เก็บน้ำได้ โดยที่มันไม่ค่อย เหือดแห้งหรือ รั่วซึมออกไปนะครับ เราควรขุดบ่อให้ลึกประมาณ1.50 เมตรครับ เนี่ยครับ แต่ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ ข้อเสียของมัน แต่ข้อดีของมันก็คือ กุ้งเนื้อตัวจะสะอาดนะครับ ดินทรายนะครับ เนี่ยคือข้อดีของมันนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงไปด้วยกันนะครับ อย่างน้อยๆก็มีผมคนหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับ ใครที่สนใจใครที่ต้องการอยากจะเลี้ยงเพื่อหารายได้ อยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม อยากจะเลี้ยงขาย นะครับ ปรึกษาพูดคุยกับผมได้นะครับ ผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ปิดสูบแล้วนะครับ ตอนนี้เราสูบได้ ประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้ เพราะว่า ผมไม่ได้ต่อสายลงไปยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ปั๊มแช่ของผมมา สูบต่อนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ส่วนปั๊มนี้ก็พอแค่นี้ครับเนี่ย จะสูบได้นี้ ถ้าผมต่อท่อลงมายาวกว่านี้ มันก็จะสูบได้จนหมดนะครับ แต่นี้ผมต่อท่อมาไว้แค่นี้เอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขทีหลังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาปั๊มจุ่มมา ดูดต่อให้มัน แห้งไปเลยนะครับ เราจะได้จับกุ้งทีเดียวเลย ตามที่ผมดูด้วยสายตาก็พอมีอยู่นะครับ กุ้งตามที่ผมเห็นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้กุ้งได้ปลาเยอะไหม และนี่ครับก๊อก2นะครับ ผมจะใช้ปั๊มแช่นะครับ ในการดูดน้ำออกนะครับ แล้วเราก็จะต่อท่อออกไป เอาละครับ ตอนนี้บ่อของเราก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลงไปจับกันเลยนะครับ เรามองเห็นตัวกุ้งละ ดูด้วยสายตาก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็ถือว่ามีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปจับกัน และนี่นะครับ ที่มันเลี้ยงอยู่กับกุ้งนะครับ เป็น ปลานิลแดงนะครับ หรือปลาทับทิมนั่นเองนะครับ และนี่คือหน้าบ่อนี่เราก็จะเห็นกุ้งตัวน้อยๆนะครับ แล้วมีปลาและกุ้งตัวใหญ่ตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจับกันเลย นะครับ นี่ แอบตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุ้งเป็น โอ้เนี่ยครับ กุ้งก็จะแอบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ผมอยู่คนเดียวครับ ไม่มีใคร ถ่ายให้ผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมขออนุญาตจับปลาจับกุ้งกันนะครับ นี่ครับ ที่เราใส่มาเราเทออกนะครับ ก็จะมีทั้งกุ้งเล็กกุ้งใหญ่นะครับ นี่ครับ เราจะจับใส่กระมังนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ มีผู้มาช่วยจับกุ้งหนึ่งคนนะครับ นี่ครับ พอดีเลยผมก็จะได้ คุยไปนะครับแล้วก็ให้พี่เขาช่วยจับนะครับ นี่ครับ กุ้งของเราในบ่อนี้ก็ได้พอประมาณนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะมากมายนะครับ แต่ก็ได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เป็นการทดลองเลี้ยงที่ บ่อนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ 100% แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และนี่นะครับเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ว่า นี่ครับเป็นกุ้งบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคัดดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกุ้งกันนะครับกุ้งทั้งหมดนะครับที่เราได้นะครับ อันนี้ประมาณ 90% ในบ่อนะครับยังเหลืออีก 10% ในบ่อที่เรายังไม่ได้เอามานะครับ นี่คือกุ้งทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับคือ กุ้งที่เราได้ทั้งหมดในบ่อนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ก่อนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้กุ้งทั้งหมดแล้วนะครับ 100% ในบ่อดิน บ่อที่1นะครับ บ่อเล็กของผมนะครับ เนี่ยครับ เราจะได้กุ้งทั้งหมดนะครับ เนี่ยคือลักษณะกุ้งทั้งหมดนะครับ ก็มีค้าไซส์นะครับ ก็มีตั้งแต่ 2-3 นิ้ว ยาวไปจนถึง4 นิ้ว 5 นิ้วก็มีนะครับ นี่นะครับ กุ้งทั้งหมดของเรา เดี๋ยวต่อไปผมก็จะได้คัดเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์บางส่วนนะครับ บางส่วนตัวเล็กผมก็จะไปปล่อยในบ่อดินอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ ผมปล่อยไปประมาณ300 ถึง 500 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วครั้งแรกผมปล่อยไปประมาณ300กว่าตัว แล้วผมก็มาทยอยปล่อยอีกประมาณ 2-3 ครั้ง ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ500ตัว ส่วนหนึ่งผมก็ดักขึ้นมาด้วยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนี่ครับ ส่วนหนึ่งผมก็จะดักขึ้นมาตัว4 นิ้ว 5 นิ้วผมก็ดักขึ้นมาเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ของผมนะครับ ส่วนหนึ่งก็ขายด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะมีกุ้งพ่อแม่พันธุ์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ ผมเจอแม่ไข่นะครับ แม่ไข่ของผมตัวหนึ่งผมเอาไปใส่ไว้ละ ตัวนี้นี่ครับ แม่ไข่นะครับ ตัวนี้ก็คือมีเชื้อติดอยู่ที่หน้าท้องนะครับ ผมจะต้องแยกออกไปนะครับ เป็นกุ้งในบ่อดินนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกออกไปต่างหากนะครับนะครับ หลังจากเราเอาแม่ไข่แยกใส่ตะกร้าไว้ต่างหากแล้วนะครับ ก็คือผมเจอแม่ไข่เฉยเลยนะครับงวดนี้เราได้แม่ไข่2ตัวนะครับ ลักษณะแม่ไข่เราดูไม่ยากนะครับเขาเวลาเขาเดินนะครับ เขาจะม้วนหางนะครับ แต่ถ้าพวกที่ไม่มีไข่นะครับ เวลาเดินหางเขาจะตรงๆอย่างเงี้ยครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นว่ากุ้งมีการม้วนหางนะครับ ห่อหางนะครับ ม้วนหางนะครับอย่างเงี้ยครับเขาห่อหางอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยแต่นี่ไม่น่าจะไข่นะครับผมดูก่อนนี่ครับ นี่ครับ กุ้งบ่อดินทรายใสกิ้งเลยครับ นี่ครับ กุ้งบ่อดินทรายลักษณะตัวจะค่อนข้างที่จะใสนะครับ จะไม่ค่อยดำนะครับ นี่ครับ แต่ก็จะมีดำบ้างนิดหน่อยครับ เนี่ยนี่ครับโอเคครับ ผมขอสรุปผลการทดลองในบ่อดินของผมนะครับ ที่ผมปล่อยไปเมื่อวันที่น่าจะวันที่2สิงหาคมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด2สิงหาปี64ก็คือปีที่แล้ว สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา แล้วมามกราเดือนนี้ อายุอยู่ที่ประมาณ5เดือนกว่าๆนะครับ5เดือนครึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ให้แรกๆนะครับ ประมาณเดือน2เดือนแรกผมจะให้อาหารเม็ดนะครับ แล้วก็สลายด้วยนะครับ ผมก็จะเอาสลายใส่ไปในบ่อเลยตามที่ในคลิปที่ผมเคยทำดูนะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับ ที่ผมปล่อยลูกกุ้งลงเดินไป ลูกกุ้งขนาด1นิ้วนะครับ ในบ่อดินหลังบ้านของผมนะครับ ผมจะใส่ สาหร่ายแล้วก็ผักตบ จอกแหนลงไปในบ่อนะครับ แล้วเดือนแรกผมก็จะมีอาหารกุ้งให้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมยังมีอาหารกุ้งอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดสำเร็จรูป ผมก็จะให้ประมาณ วันสองวันครั้งแล้วแต่นะครับ ซึ่งผมไม่เน้นนะครับ ผมไม่ได้เน้นอาหารกุ้งเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากผมจะเน้นพวก เนี่ยครับ อาหารตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมอยากจะทดลองดูว่าถ้าเราเลี้ยงกุ้งโดยที่เราไม่ได้ให้หัวอาหารเลย กุ้งของเราจะโตไหม นี่นะครับ ดูเอานะครับ โตไม่โต แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามีหัวอาหารด้วย มีแคลเซียมแร่ธาตุใส่ในน้ำอันนี้ยิ่งดีครับ แต่มันจะเพิ่มทุนการผลิตของเราไป มันก็จะทำให้กุ้งของเราโตไว โตดีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ให้เลยถามว่ากุ้งโตไหมกุ้งก็โตนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ กุ้งไม่โตนะครับ ตามที่ผมดูตัวใหญ่ๆก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับเนี่ยครับ ประมาณ5 นิ้ว นะครับ แต่ส่วนมากเลยจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้ว ครับผม นะครับ ส่วนมากกุ้งก็จะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้ว นี่นะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมผู้ที่ติดตาม ดูคลิปผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ สนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดงก็ทักมาคุยกันได้นะครับ เรื่องการเลี้ยงการดูแลเป็นยังไงนะครับ ผมก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาได้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะเก่งนะครับ แต่ผมก็สามารถที่จะแนะนำ ในเรื่องบางเรื่องได้นะครับ ที่ผมรู้นะครับ ส่วนเรื่องไหนที่ผมไม่รู้ ผมก็จะไปถามคนที่เขารู้ให้นะครับ เพราะว่าผมก็มีพี่ๆที่เขาเลี้ยงกุ้ง เยอะเหมือนกันนะครับ ที่เขาดูแล บ่อกุ้งบ่อดินบ่อปูนอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราลากันไปด้วยเนี่ยครับ ภาพกุ้งสวยๆอย่างเงี้ยก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม